สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีก ทีมใหม่ฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับ ก็เป็นของทางด้านทีม วอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับที่ในนัดชิงชนะเลิศไล่ต้อนเอาชนะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ไปแบบสบาย สามต่อศูนย์ เซตคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในรายการวอลเลย์บอลลีกอาชีพมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับมีทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงได้จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางแคกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา รอบชิงชนะเลิศนะครับในประเภททีมหญิงสุพรีมทิพยะ อีเทคนะครับ ทีมอันดับสามจากฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทัพของโค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์อดีตกัปตันทีมชาติไทย ซึ่งเกมนี้ก็นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาววริศราศรีทาเลิศ กุลภาเปี่ยมพงสารกนกพรแสงทองกัญญารัตน์ขุนเมืองและกติกาแก้วพิน ได้พบกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีที่จบอันดับสี่ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็ผลปรากฏว่าสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเป็นฝ่ายไล่ต้อนเอาชนะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาครองได้สำเร็จและเป็นแชมป์สมัยที่สาม สำหรับฤดูกาลล่าสุดที่ทิพยชลบุรีอีเทคได้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นู่นเลยนะครับ ตอนนี้เรามาสรุปเงินรางวัลนะครับที่ ทีมอันดับหนึ่ง สองและสามของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกปีนี้จะได้รับนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นทีมสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทค ได้รับไปทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทอันดับที่สองขอนแก่นสตาร์นะครับ รับไป หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทอันดับที่สามนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี นะครับ รับไปสองล้านกับสี่หมื่นบาทนะครับนี่ก็เป็น เงินรางวัลนะครับที่ทีมหัวแถวสามอันดับแรกนะครับได้รับก็ได้รับกันครบทุกทีมนะครับสำหรับ วอลเลย์บอลลีกทั้งชายและหญิงในปีนี้แต่วันนี้เรามาสรุปในเรื่องของฝ่ายหญิงให้ฟังนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ ผู้เล่นจากชลบุรี อีเทค นะครับที่มีถึงเก้ารายนะครับได้รับการประกาศคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับก็ทั้งหมดก็ได้แก่น้องดาวนะครับกติกาแก้วพินใบเตยณัฐิมากุบแก้วโบกัญญารัตน์ขุนเมืองเนยกนกพรแสงทองเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ อิงนิชากรมันสุขแคบหมูสุภาวดีพันวิไลเปียโนณัฐริกาวสารและสิสศิธรเจตะนะครับ โดยนักกีฬาทั้งเก้ารายนะครับก็จะต้องมา รายงานตัวกับทางสมาคมเพื่อเตรียมความพร้อมลงแข่งขันโดยเฉพาะปลายปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลไทยทั้งชายและหญิงด้วยครับ ครับและอีกหนึ่งข่าวนะครับในเรื่องของวงการกีฬาฟุตซอลอุดมศึกษานะครับก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับศึกไอมาเน่ฟุตซอลลีกนะครับในประเภท Women แล้วก็ประเภท Freshie ครับ Women ก็คือสำหรับนักศึกษาหญิงนะครับส่วน Freshie ก็เป็นสำหรับน้องปีหนึ่งหน้าใหม่ มาจากการแข่งขันกันในวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครนะครับก็มีหลากหลายทีมนะครับสามารถ ไปติดตามเชียร์กันได้ที่มกชสมุทรสาครนะครับและหลังจากนั้นในวันที่ สิบแปด มีนาคมก็จะมีการแข่งขันกันอีกที่สนามมหาวิทยาลัยธนบุรีครับรักทีมไหนชอบทีมไหนก็สามารถไปติดตามเชียร์กันได้เพราะว่าเวทีนี้ครับเป็นเวทีที่ ส่งนักกีฬาให้แจ้งเกิดไปเป็นนักกีฬาทีมชาติกันหลายต่อหลายคนแล้วโดยเฉพาะ น้องๆฟุตซอลหญิงนะครับจากสโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับที่ ได้เป็นเคยเป็นแชมป์รายการนี้แล้วก็สวนสุนันทาก็เคยเป็นแชมป์รายการนี้ตอนนี้มีผู้เล่นในทีมทั้งสองมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายคนครับที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฟุตซอลหญิงที่กำลังจะแข่งขันกันที่เทอร์มินอลโคราชในต้นเดือนเมษายนนี้นะครับก็มาดูกันก่อนนะครับมาดูในระดับอุดมศึกษากันก่อนว่าใครที่จะพอมีแววสามารถก้าวไปติดทีมชาติได้ในอนาคตครับ และช่วงนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนามฝึกซ้อมของสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยครับ ในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังหากิจกรรมให้บุตรหลานที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับหลายเดือนเลยนะครับกับกับการปิดเทอมใหญ่มีนาเมษาพฤษภานะครับเกือบเกือบสามเดือนเต็มๆนะครับเด็กๆของท่านบุตรหลานของท่านจะทำอะไร บางคนก็ไปกวดวิชาบางคนก็ไปหาทำกิจกรรมไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่แต่สำหรับ น้องๆที่สนใจกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะครับอยากเป็นนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรือว่าอยากจะเรียนรู้อยากจะฝึกฝนนะครับตอนนี้สมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยนะครับก็เปิด รับสอนนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับ เด็กๆและเยาวชนนะครับมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงปิดเทอมนะครับเล่นกีฬา ห่างไกลจากยาเสพติดห่างไกลจากสิ่งยั่วยุต่างๆที่มาในจอโทรศัพท์นะครับก็มา เรียนสเก็ตบอร์ดกันได้ที่ สนามสเก็ตบอร์ดสนามเอ็กซ์ตรีมของการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับเป็นกีฬาที่อยู่ในร่มในหลังคาแบบนี้เลยนะครับจะมาเล่นช่วงเช้าสายบ่ายเย็นหรือช่วงค่ำก็สามารถเล่นได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็น้องๆหลายๆคนก็อาจจะมีพรสวรรค์ก้าวไปขึ้นไปสู่นักกีฬาทีมชาติก็ได้เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกับ ทางด้านของ โค้ชผู้ฝึกสอนกีฬาเอ็กซ์ตรีมกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับรวมไปถึงเด็กๆและเยาวชนหลายคนนะครับมีทั้งนักกีฬาทีมชาติแล้วก็น้องๆนักกีฬาเยาวชนที่กำลังจะไปแข่งขันกีฬาเยาวชนที่ชลบุรีในปลายเดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวไปติดตามทำความรู้จักกับพวกเขาเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิยาพรนวกิจวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ อายุ สิบสามจะสิบสี่ แล้วค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารพิทยากรค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชวิสาสายเงิน ชื่อเล่นชื่อดีน่า อายุ สิบสามจะสิบสี่ ค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ
เล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็เล่นมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ
ทำไมถึงชอบกีฬาสเก็ตบอร์ด
มันดูแบบ เล่นแล้วมันซิ่งซิ่งเออตอนนั้นมันสนุกดีค่ะ เหมือน feel รถแข่งอะไรอย่างงี้ใช่
ดีน่าเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่เจ็ดแปดขวบค่ะ
ทำไมถึงชอบครับ
ก็มันรู้สึกมันเท่ผาดโผนดี
อ่าติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
สิบสามค่ะ
อ๋อตอนความรู้สึกที่เราได้ได้ติดทีมชาติรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ติดเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ก็ตื่นเต้นดีใจค่ะ
ปลายปีนี้ ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแข่งขันซีเกม
ใช่
อ่าเราก็มีโอกาสที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแข่งขันซีเกมในบ้านตัวเองด้วย
ใช่
อยากจะให้เชิญชวน คนไทย มาดูกีฬาสเก็ตบอร์ดกัน
นะคะก็ขอเชิญเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะมา ชมการแข่งขันสเก็ตบอร์ดซีเกมนะคะปลายปีนี้นะคะ ก็ฝากเชียร์พวกหนูสองคนด้วยค่ะ
ช่วยมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอนักสเก็ตบอร์ดเยาวชนจากจังหวัดราชบุรีคนหนึ่งตอนนี้อยู่กับน้องโกโก้น้องโกโก้สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่อจริง
ชื่ออัตพลส้มเอมครับ
มาจากโรงเรียน
หนองโพวิทยา
หนองโพวิทยาจังหวัด
ราชบุรีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ปีเล่นสเก็ตบอร์ดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบครับ
สิบขวบเล่นมาสี่ปีแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบสเก็ตบอร์ด
เห็นพี่ๆเขาเล่นแล้วมันเท่ดีครับ
โอ้แล้วแล้วพอเราเล่นแล้วตัวเองเท่ไหม
มันสนุกครับ
มันสนุกนะเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้
ใช่
จะไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติฉลามเยาวชนเกมที่ชลบุรีด้วยช่วงปลายเดือน
ใช่ครับ
ในนามจังหวัด
ราชบุรีครับ
ราชบุรีนะครับ เล่นประเภทไหน
street สเก็ตเกมแล้วก็ basic ครับ
อ๋อโอเค แล้วเดินทางจากจังหวัดราชบุรีเนี่ย มายังไงมากับใคร
นั่งรถทัวร์ประมาณใช่
รถนั่งรถทัวร์มาลงไหน
ลงปิ่นเกล้าแล้วก็ต่อรถมาอีกครับ
โอ้โหนี่ออกบ้านตั้งกี่โมงเนี่ย
เที่ยงเที่ยงครับ
มาออกมาตอนเที่ยง
ใช่
อ๋อแล้วแล้วมากับใคร
คนเดียวครับ
มาคนเดียวเลยนะตอนนี้อายุสิบสี่
ใช่ครับ
สิบสี่ปีนะครับนี่เป็นไงใจรักสเก็ตบอร์ดมากนะครับจากราชบุรีนั่งรถ รถทัวร์มาต่อที่มาลงสายใต้ขนส่งสายใต้
ใช่
แล้วก็นั่งรถเมล์มาที่กกทรามคำแหงโอ้โหสุดยอดปรบมือเลยนี่นักกีฬาต้องงี้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ใช่ครับ ครับ ได้อยู่
เลิกเลยไหม
ไม่
อ่าโอเคมุ่งมั่นโอเค ครั้งที่แล้วกีฬาเยาวชนที่ราชบุรีได้ลงแข่งไหม
ครับ ได้ครับ
ได้เหรียญอะไร
ได้เหรียญทองสเก็ตเกมครับ
สุดยอดนี่ได้เหรียญทองเก็บได้มากี่เหรียญ
เหรียญเดียวครับ
เหรียญเดียวอ่าโอเคปีนี้เอากี่เหรียญดี
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าขอให้ได้เยอะนะ
ครับ
ชาวราชบุรีเชียร์ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันที่ชลบุรี
ครับ
สู้ๆสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่กับอีกนักกีฬาอีกหนึ่งคนนะครับหนุ่มน้อยจากจังหวัด
ชลบุรีครับ
ชลบุรีอ๋อปีนี้ลงแข่งกีฬาเยาวชนไหม
ลงครับ
เจ้าภาพเลยนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
สิบสี่ปีครับ
สิบสี่ชื่อน้อง
ปะครับครับ
ปลาคาร์ฟนามสกุลเชิญยิ้มอะฮะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ชื่อเล่นปลาคาร์ฟ
ครับ
ชื่อจริง
ไตรภูมิมีเดชครับ
ไตรภูมิมีเดชตอนนี้อายุสิบสี่ปีโอ้สิบสี่ปีเท่ากันเลยกับโกโก้เลย
ครับ ใช่ครับ
เคยเคยแข่งกันมาก่อนไหม
เคยครับ
อ่าแล้วใครชนะ
<laughs>
<laughs>
เขาครับเขาเขาครับ
เขาเขา ตอนนี้อายุสิบสี่ปีเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดมานานยัง
เล่นนานแล้วครับ
เล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เล่นแต่สิบขวบครับ
สิบขวบอ๋อสี่ปีแล้วทำไมถึงสนใจกีฬาสเก็ตบอร์ด
ผมชอบเพราะมันดูมันเพลินมันสนุกมันดู create มันดูใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เยอะครับ
อ่า โอ้แล้วเรา เอ่อ ในในครอบครัวมีใครเล่นไหม
ไม่มีครับ
เราเล่นคนเดียวเลย
ครับ
ตอนที่เริ่มเล่นครั้งแรกนี่ใครเป็นคนพาไปเล่น
พ่อครับ
คุณพ่อแล้วคุณพ่อไม่เล่นเหรอ
คุณพ่อไม่เล่นครับคุณพ่อเล่นบาสครับ
อ่าโอเค กีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้ตั้งใจจะเอาเหรียญอะไร
ก็ตั้งใจหวังขึ้นโพเดียมครับแล้วก็หวังเข้ารอบ qualify ไปแข่ง final ต่อครับ
อ่าลงในประเภทไหนบ้าง
run กับ basic ครับ
อ่า run กับ best trick ขอให้โชคดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเชิญครับขอบคุณครับ
แผนของสมาคมตอนนี้ก็จะเป็นการคัดเลือกนักกีฬานะครับ จาก ชิงแชมป์ประเทศไทยและ การคัดจัดอันดับเก็บคะแนนนะครับ ก็ติดตามข่าวทางเพจสมาคมเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็จะคัดจัดอันดับนักกีฬา เข้ามาเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อมที่สนามเอ็กซ์ตรีมสนามกีฬาหัวหมากครับสำหรับ น้องๆช่วงปิดเทอมที่ อยากฝึกซ้อมสเก็ตบอร์ดหรือหากิจกรรมทำนะครับ เราจะมีกิจกรรม สิงห์สเก็ตบอร์ด Summer Camp นะครับ ก็จะเป็นการ รวมตัวกันของน้องๆช่วงปิดเทอม มาร่วมฝึกซ้อมกันในแคมป์โดยมีพี่ๆ ทีมชาติและเจ้าหน้าที่จากสมาคมนะครับ มาช่วยฝึกซ้อมกันนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันภายในนะครับ กิจกรรมสนุกมากมายนะครับ ก็ น้องๆที่สนใจ กิจกรรมสนุกๆและพัฒนาฝีมือก็เข้ามาร่วม Summer Camp ได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม กิจกรรม Summer Camp นะครับ เราจัดที่สนามเอ็กซ์ตรีม สนามกีฬาหัวหมากนะครับ ผมข้างราชมังคลานะครับ ก็ ใครสนใจก็สอบถามมาในเพจสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยได้นะครับ
แล้วก็มีหนึ่งอีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าสนใจก็คือฉลามเยาวชนเกมก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ชลบุรีในปีนี้จัดที่ไหนแล้วมีอะไรให้ดูบ้าง
สำหรับกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ฉลามชลเกมก็ สำหรับกีฬาเอ็กซ์ตรีมสเก็ตบอร์ดนะครับจัดที่ สวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชานะครับ ก็มีแข่งสเก็ตบอร์ด inline แล้วก็ ต่างๆของสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะครับ เข้าไปติดตามร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของ ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยมาฝากนะครับที่กำลังมีการเรียกตัวนะครับนักกีฬาทีมชาติเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะทำการแข่งขัน ฟุตซอลที่เทอร์มินอลโคราชในเดือนเมษายนนี้นะครับ สำหรับรายชื่อของนักกีฬาแต่ละคนนะครับก็มีดังต่อไปนี้ครับผม ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ ยี่สิบ นักกีฬามีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่านะครับ เตรียมลุยศึก เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ประกาศรายชื่อ ยี่สิบ นักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเข้าร่วมการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับของพี่น้องชาวโคราชที่จะได้ชมกีฬาฟุตซอลทีมชาติอย่างใกล้ชิดนะครับ และนอกจากนี้นะครับทีมชาติไทยยังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Women Futsal Asian Cup สอง พันยี่สิบห้า ที่เมืองโฮฮอตประเทศจีนในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะเป็นการคัดเลือก สาม ทีมสุดท้าย เพื่อเข้าร่วมฟุตซอล Women World Cup สองพันยี่สิบห้า ก็คือหาทีม สาม ทีมนะครับไปแข่งฟุตซอลโลกนะครับฟุตซอลหญิงโลก สำหรับรายชื่อ ยี่สิบ นักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยก็ประกอบด้วยผู้รักษาประตูศศิประภาสุขเสน หนึ่งฤทัยสรหงส์ผู้เล่นแนวรับก็ประกอบด้วยหทัยชนกเทพคุณ ณัฐมนอาจกล้า เพชรดาวล้วนแก้ว พันวษากิ่งทอง ผู้เล่นริมเส้นและก็แนวรับ ประกอบด้วยลลิตาฉิมพบุตร เจนิสตานุนาบี สุภาพิษพุทธรักษา ผู้เล่นริมเส้นก็มีเจนจิราบุปผา ปฏิตามูลโพ แสงระวีมีชำ สาวภาตรางา สุธาสินีขันหมื่นวัย สสิการทองดี ส่วนผู้เล่นหน้าเป้านะครับก็มีดาริกาเพียรกายลุน แพรพลอยหัวใจเพชร อาริยาแซ่เติน สุชนาถนาคใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาชุดที่ดีที่สุดของวงการฟุตซอลหญิงไทยในชั่วโมงนี้เลยนะครับมีทั้งน้องๆดาวรุ่งแล้วก็มีทั้งพี่ๆรุ่นเก่าที่คอยประคองเพื่อที่จะ คว้าโควต้าในการแข่งขันกีฬาฟุตซอลหญิง ฟุตซอลโลกให้ได้นะครับ สำหรับการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับจังหวัดนครราชสีมาก็มีดังนี้ครับโปรแกรมการแข่งขัน เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า นะครับในวันที่ ห้า เมษายน รายการนี้ก็จะมีทีมชาติอิหร่านทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับที่จะเดินทางมาร่วมแข่งขันกันมีทั้งหมด สี่ ชาติด้วยกัน ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับไปรับชมการแข่งขันฟุตซอลหญิงนะครับในรายการนี้ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา รายการนี้เนี่ยชมฟรีแล้วก็สถานที่ติดเครื่องปรับอากาศเย็นสบายด้วยครับ เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีคำให้สัมภาษณ์ของสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้เล่นของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมมาฝากท่านผู้ชมครับ
เรื่องการเตรียมทีมชุดนี้ครับเพราะเราเตรียมทีมเพื่อจะแข่งรายการ Z International ครับ ก็เรียกนักกีฬามาทั้งหมด ยี่สิบ คน แล้วก็ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์รายการ Z เราจะตัดเหลือ สิบสี่ คนครับ
เราเห็นจุดอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม
ก็มีหลายจุดครับหนึ่งหนึ่งเลยก็คือเรื่องเรื่องแรงเรื่องความฟิตเรื่องพละกำลัง ครับแล้วก็พวกเด็กใหม่ๆนี่ก็คือเรื่องการร่วมเล่นการเอ่อการเล่นเป็นทีมครับระบบการเคลื่อนที่อะไรครับเด็กใหม่ยังยังยังทำได้ไม่ค่อยดีตอนนี้เราเสริมนักเตะมาจากชุด ที่เตะรอบคัดเลือกคือเราเปลี่ยนแปลงมาสองคน เพราะว่าเราได้ประเมินจากทางทีมสตาฟแล้วครับว่า คือบอลมันเป็นบอลสมัยใหม่ คือหนึ่งเราจะเข้าใจเกมเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องมีเรื่องความฟิตเข้ามาช่วยด้วยเรื่องพละกำลังเรื่องอะไรครับบางบางคนที่ที่เราตัดไปเนี่ยมันก็ ดีอย่างเสียอย่างอะไรเงี้ยครับเราเพิ่งเรียกมาซ้อมวันนี้เป็นวันแรก อาจจะต้องดูเรื่องเอ่อ ความฟิตก่อนอันดับแรก แล้วก็เดี๋ยวพอซ้อมซ้อมไปเรื่องความฟิตได้ก็คราวนี้ก็จะต้องแบ่งชุด ที่ว่าใครเล่นกับใครได้บ้างก็อยากฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยนะครับก็อยากให้เข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าถามว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่หนักไหมใน ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ถือว่าหนักเพราะว่าเป็นสามทีมชั้นนำแต่ ทางทีมครับก็จะทำ พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อ ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมณัฐมนต์ อาจกล้านะคะ
แล้วก็ ความพร้อมของเราใน การแข่งขันที่โคราชที่เทอร์มินอล
ก็ตอนนี้เพิ่งกลับมารวมตัวกันก็ แต่ก็ระหว่างที่พักไปก็รักษาสภาพตัวเองไว้ก็ถ้ากลับมาซ้อมกันให้ครบก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วก็สำหรับลุยในการศึก เอส เอ ที ที่โคราชเหมือนกันช่วงยุคนี้น่าจะเป็นแบบน้องขึ้นมาเยอะมากๆขึ้นตอนนี้ก็เหลือรุ่นพี่ไม่กี่คนก็คิดว่าน่าจะใช้การสื่อสารค่ะเพราะว่าสื่อสารแล้วก็คอยบอกกันมากกว่าจะทำให้เราเล่นด้วยกันได้ก็คือต้องบอกแล้วก็สื่อสารกันเยอะๆค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มันอีกแป๊บเดียวก็อีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะก็เรื่องเทคนิคเทคนิคก็จะน่าจะเป็นเรื่องของโค้ชค่ะส่วนสื่อสารกันในทีมแล้วก็คอยบอกน้องคอยช่วยกันกระตุ้นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นในส่วนของรุ่นพี่ค่ะก็จะพยายามช่วยกันให้เต็มที่ที่สุดแฟนๆ ฟุตซอลชาวไทยนะคะก็จะมีการแข่งขันที่โคราชนะคะก็ฝากเชียร์และให้กำลังใจฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยด้วยค่ะแล้วก็มีต่อของผู้ชายต่อกันก็อยากฝากให้ไปเชียร์ฟุตซอลหญิงกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาริยาแซ่เติ๋นค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ เตรียมพร้อมร่างกายมาดีค่ะ ไม่มีอาการบาดเจ็บค่ะ เพิ่งกลับมาซ้อมก็ระหว่างที่พักไปพักไปก็ดูแลตัวเองค่ะ หนูเพิ่งติดเมื่อปีที่แล้วค่ะ เป็นปีแรก หนูไม่เคยเล่นเลยค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ แต่ว่าเคยดูพวกพี่เขาอุ่นเครื่องอยู่ค่ะ ฝากแฟนๆฟุตบอล ฟุตซอล แล้วก็กีฬาอื่นๆนะคะ ช่วยเชียร์พวกหนูด้วยค่ะ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ที่เทอร์มินอลโคราชค่ะ เดือนเมษายนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพชรดาวล้วนแก้วนะคะ มาจากสโมสรเกษมบัณฑิตค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ บ้านอยู่หนองจอกมินบุรีอะค่ะ
ตอนนี้ร่างกายของเราสมบูรณ์ความฟิตมีอาการบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
เอ่อ ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าความฟิตหนูว่าก็ยังไม่เต็มร้อยค่ะ ก็ฝากฝากแฟนๆฟุตซอลไทยแลนด์นะคะ มาเชียร์กันที่เทอร์มินอลโคราชนะคะ วันที่ สี่ ห้า หก ค่ะ พวกเราจะทำให้เต็มที่มาเชียร์กันเยอะนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับผมกฤษดาสัจกุลครับผู้จัดการทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยครับก็ยินดีที่ได้ สัมภาษณ์ในรายการเส้นทางกีฬานะครับซึ่งผมเองได้มีโอกาสเคยเป็นพิธีกรดำเนินรายการอยู่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับวันนี้ได้มาอยู่หน้ากล้องเองก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ อยากจะให้แฟนๆได้ติดตามรายการกีฬาที่เป็นกีฬาเนื้อแท้จริงๆนะครับของทาง เอ็น บี ที ซึ่ง จะพาไปตามติดโดยเฉพาะช่วงนี้นี่เป็น ช่วงของฟุตซอลหญิงนะครับที่กำลังจะมีการแข่งขันประมาณช่วงของเดือนเมษายนแล้วก็เพื่อคัดหาตัวแทนทวีปเอเชียสามทีมเพื่อไปแข่งที่ประเทศฟิลิปปินส์ช่วงปลายปีนะครับพี่ป๋อมก็ได้คุยกันแล้วก็ว่าให้มา ช่วยดูแลน้องๆทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ผมก็เริ่มเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ เติร์กเมนิสถานซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตซอลเอ่อเป็น เอเชียนอินดอร์เกมส์ นะครับที่ประเทศเติร์กเมนิสถานและน้องๆก็ คว้าเหรียญทองมาโดยชนะญี่ปุ่นนะครับสองประตูต่อหนึ่งซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นนี่ผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอยู่ครับก็ยังจำความรู้สึกได้แล้วก็อาจจะมาถ่ายทอดให้น้องๆ ฟุตซอลหญิงชุดนี้ได้มีโอกาสอย่างนั้นสร้างความภาคภูมิใจกับคนไทยอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็คือเป็นการเก็บตัวต่อเนื่องนะครับทั้งสามรายการนี้ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วมีความสำคัญ ทุกรายการเลยครับอย่างของชิงแชมป์ชิงแชมป์ชิงแชมป์เอเชียที่บอกก็คือ คัดตัวแทนสามทีมนะครับเป็นตัวแทนทวีปเอเชียเข้าไปแข่งฟุตซอลโลกที่ฟิลิปปินส์ส่วนซีเกมนี่ไม่ต้องพูดถึงในฐานะเจ้าภาพนะครับ เราไม่มี อย่างอื่นที่จะทำได้เลยนอกจากต้องคว้าเหรียญทองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากให้แฟนๆเส้นทางกีฬานะครับช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยครับอย่าลืมตามไปเชียร์ที่โคราชด้วยเพราะว่าเราจะมีการอุ่นเครื่อง นะครับตามวันเวลาที่เดี๋ยวเราติดตามจากทางรายการนะครับที่แน่นอนเพราะว่าเท่าที่ผมทราบก็มีทีมใหญ่ นะครับ ได้ตอบรับที่จะมาแล้วเช่นญี่ปุ่นอิหร่านนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทางอุซเบกิสถานก็จะตอบรับล่าสุดนะครับก็อยากจะให้ แฟนๆฟุตบอลแฟนๆฟุตซอลทุกท่านนะครับได้ตามไปเชียร์น้องที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชด้วยนะครับตามวันตามวันและเวลาของที่ติดตามได้ทางเส้นทางกีฬาครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับทั้งชายและหญิงเลยนะครับในเดือนเมษายนนี้จะไปแข่งขันกันที่เทอร์มินอลโคราชหากมีเวลาก็สามารถเดินทางไป เชียร์ไปชมกีฬากันได้วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนและอย่าลืมนะครับ หลีกให้ไกลจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่งวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ